เหมือนกับของเล่นทุกคนแต่มันคือของจริงนะ แตงโมบ้านเขาก็แบบลูกสวยมากอะประมาณ400กว่าบาทนะลูกหนึ่งแพงนะมะม่วงสีแดงทุกคน <laughs> มะม่วงญี่ปุ่นสีแดงทุกคนเฮ้ยลูกหนึ่งราคาโคตรแพงทุกคนโอ้ เฮ้ย 1,700 ทุกคน
เกือบไม่ได้ดูราคาแล้วนะ
เกือบจะหยิบใส่ตะกร้าแล้วเมื่อกี้ตอนนี้ผมอยู่ที่ญี่ปุ่นนะแล้วผมหันมาเจอแบบเป็นร้านเหมือนผลไม้อย่างเงี้ยนะของญี่ปุ่นนะก็เดี๋ยวเราจะมาลองดูหน่อยว่าแบบผลไม้ที่นี่เป็นยังไงบ้างแล้วก็เราจะซื้อมาลองนะอย่างเช่นที่เห็นนี่ก็คือสตรอเบอรี่ใช่ไหมล่ะ ใช่ก็ที่นี่เนี่ย ราคาเขาขายยังไงเนี่ยก็ขายเป็นชิ้นอย่างนี้เหรออันนี้คือ 398ตีไป400เยนใช่ไหมก็ประมาณ100บาทไทยนะครับ
มันก็
ก็เอาอันนึงไหมหรือว่าเราจะเอาขนาดที่มันใหญ่หน่อย เนี่ย อันนี้เอ้าราคาไม่ต่างกันเลยเหรอ
อันนี้ลูกเล็กแต่อันนี้ลูกใหญ่
คือราคาเท่ากันนะแต่ว่าอันนี้คือเขาคัดลูกใหญ่อย่างเดียวอันนี้มีลูกเล็กผสมด้วย แต่มองในเรื่องของความคุ้มยังไงผมก็มองว่าอันนี้คุ้มกว่า ราคาเหมือนกันจริงเหรอนี่
เหมือนกันเหมือนกัน
เอาอันนี้อันนึง อันนี้คืออะไร
นี่เป็น
เลมอนวะเนี่ย
เรมอนใช่เรมอน
เลมอนใช่ไหม
ใช่
บ้านเราแบบนี้ปะ
อันนี้
ไม่มีนะ
เอ๊ะ
อันนี้เป็นเลมอนมาจากตุรกีตุรกีสั่ง
โอ้มาจากตุรกีใช่ไหม
ใช่ตุรกี
นี่สับปะรดทุกคนดูก็ปกตินะอันนี้เป็นแตงโมนะ แตงโมบ้านเขาก็แบบลูกสวยมากอะทุกคนแบบหน้าตบมากถ้าเป็นหัวคน <laughs> หยอกหยอก เรียบเนียนสวยนะ เขาขายเป็นกิโลกิโลใช่ไหมเนี่ย อันนี้คือเขาเขียนว่าอะไร เป็นกิโลหรือว่าอ๋อหนึ่งลูกใช่ไหมขายเป็นลูก
หนึ่งลูก ใช่หนึ่งลูก
ลูกละ1,280
ใช่
ประมาณ400บาทเหรอ มันหารไปหารสี่ใช่ไหมล่ะ
ใช่ ใช่ใช่
ประมาณ400กว่าบาทนะลูกหนึ่งถือว่าแพงนะแต่น้ำหนักก็ เดี๋ยวให้ฟายิดแล้วกันฟายิดเล่นฟิตเนสบ่อย อ่ะจับปุ๊บรู้เลย กี่กิโล
3 กิโล
โอ้โอเคเราเชื่อฟายิดนะว่า3กิโลนะฮะ3กิโล400บาทถือว่าโอเคนะโอเคปะบ้านเราขนาดนี้ไหมราคา
บ้านเราไม่
ส้มคือแบบใหญ่มากอะมี2สีด้วยเนี่ย
อันนี้ก็มาจากตุรกีเหมือนกัน
แล้วสีส้มกับสีเหลืองนี่มันต่างกันยังไง
สีส้มมันจะออกเป็น orange อันนี้จะออกเป็น yellow
ฮะ
<laughs> มุกมุกมุกไม่รู้ไม่รู้
ดีๆ
อาจจะรสชาติหวานกว่าส้มอันนี้อาจจะเปรี้ยวกว่าอาจจะ
นะ ลูกละ128นะก็ตีไปลูกละ40บาทราคาที่เห็นเนี่ยไม่ใช่ราคาเนี้ยเวลาเราไปจ่ายต้องดูดีๆนะเพราะมันจะมีราคาเล็กๆอยู่อันนี้คือราคารวมภาษีแต่ว่าเวลาเขาเขียนก็จะเขียนอันนี้ใหญ่อันนี้เล็ก นะก็ต้องดูดีๆก็อันนี้139ตกประมาณลูกละ40ไหม30-40 บาทประมาณนั้นแหละใช่ ก็เดี๋ยวเราเอาอันนี้ลูกหนึ่ง คือแบบสวยมากนะ
แต่ไม่
มันเหมือนกับอักษรญี่ปุ่นอะ
แสนขัง
สวยอะสวยสวย
คืออะไร มันคืออะไร
อันนี้ลูกละ ประมาณ 1,400 นะอันนี้ของญี่ปุ่นเนาะ โอ้มีแบบหลากหลายนะทั้งญี่ปุ่นจีนตุรกีอะไรเงี้ย
ไม่สั่งไม่ซื้อส้มญี่ปุ่นเหรอมึงก็เก็บเนี่ยส้มตุรกีอันนี้ตุรกีใช่ไหม
ใช่ใช่
เอาอันนี้ไหม
ตุรกีซัง
งั้นเราเปลี่ยนดีกว่าทุกคนนะเพราะว่าอันนี้มันส้มตุรกีใช่ไหมล่ะเราอยากลองของญี่ปุ่นงั้น เราหยิบอันนี้ เลยก็ลูกหนึ่งก็เท่ากันพอดีเลย140อยู่140เยน กล้วยของญี่ปุ่นนี่ ไม่ได้ใหญ่มากนะแบบ ก็ขนาดปกติอ่ะบ้านเราก็ประมาณนี้นะก็เอเชียเนาะ ที่ผ่านมาเราไปที่อาหรับที่ตุรกีเนี่ย ลูกหนึ่งเนี่ยโอ้โหโคตรใหญ่ใหญ่แบบ ยาวแบบเนี่ย เท่าแขนผมอะ แต่นี่ก็ขนาดปกตินะใช่ไหมยิด
ใช่
เคยเจอก็ประมาณนี้เหมือนกันนะยิดเอานี่ดิลอง อ่ะหนึ่งถุงนี้มีประมาณ4อันก็ ประมาณ98ใช่ป่ะแต่ต้องดูราคาตรงนี้ก็คือ106นะประมาณ25เกือบ30บาทเนาะเวลาซื้อของนะฮะที่นี่เนี่ยเราต้องดูดีๆนะเพราะราคาเนี่ยที่เห็นเนี่ย498เนี่ยนี่ไม่ใช่ราคาจริงๆนะอันนี้เป็นราคาแบบเพียวๆนะแต่ถ้าไปรวมภาษีเวลาจ่ายตังค์จริงๆต้องจ่ายราคานี้538นะก็จะบวกประมาณ 8-10% นะต้องคำนวณจากนี้นะต้องดูดีๆ ผักญี่ปุ่นทุกคนดูเห็นไหมกระเทียมหอมแดงอะไรเงี้ยราคาที่เห็นเนี่ยเอาไปหาร4นะ จะเป็นราคาของเท่ากับเงินบาทเนาะอันนี้เป็นอะไรยาวๆเนี่ย มันเหรอ อุบี นี่ก็น่าจะเป็นมันเหมือนกันอันนี้ก็เป็นมันเหมือนกัน
เอามาเล่นไหม
โคตรใหญ่ทุกคน
หอมแดงใหญ่ขนาดนั้นเลย
อันนี้อะไรนะ
มะเขือเทศ
มะเขือเทศใช่ป่ะ คือเหมือนของเล่นมากเลยทุกคนดูมันสวยเหมือนกับว่าของเล่นน้องๆผมเล่นอ่ะแต่จริงๆมันคือของจริงนะ ต้องดูราคานี้เนี่ย322เนี่ยโอ้อันนี้คืออะไรเนี่ยไม่คุ้นเลยเนี่ย มันอ่านว่าอะไรเนี่ยเขียนว่าอะไร
มันอ่านว่า โตมาโตะ
โตมาเอ๊ะ
โตมาโตะ
มะเขือเทศเหรอเนี่ย
ใช่
อันนี้คือมะเขือเทศญี่ปุ่นเหรอ
ใช่
ฮะ ทำไมรูปทรงมันเป็นอย่างเงี้ย
เหมือนอะไรเนี่ยเหมือนลูกท้อเหรออะไรนะ
ลูกพีชอะไรเงี้ย
เฮ้ยมะเขือเทศเหรอเฮ้ยไม่เคยเห็นไม่เคยเห็น
ของก็
ลองกินป่ะ
ฮะ
เอาสักอันนึง
เอามากินใช่ไหม
ลองดูว่ารสชาติเป็นยังไง
โอเคเอา
รูปทรงแปลกดีนะไม่เหมือนบ้านเรา
ใช่แล้วก็นี่ก็จะเป็นผลิตจาก ไอจิก็คือจังหวัดที่เราอยู่นี้ในเมืองนาโกย่า น่าจะเป็นของขึ้นชื่อแล้วก็ของแปลกนะจะเป็นของแปลกที่นี่ จากไอจิ
เฮ้ยแต่มะเขือเทศรูปทรงธรรมดาก็มีเหมือนกันนะ
ใช่
อันนี้เป็นรูปทรงแปลกอาจจะแบบ ของแปลกอะเนาะเดี๋ยวเราต้องลองเรามาถึงนี่ละอ่ะใส่ตะกร้า ก็อันนึงเนี่ย250ใช่ไหมรวมภาษีแล้วก็270นะอันนี้คืออะไร มะม่วงปะเนี่ย
เออ
ใช่มะม่วง
มะม่วงสีแดงทุกคน <laughs> มะม่วงญี่ปุ่นสีแดงทุกคน
ใช่มังโก
ใช่เหรอ
ใช่มังโก
อ่านได้ใช่ไหมเนี่ย
ใช่มิยาซากิจากจังหวัดมิยาซากิ
อ๋อโอเคงั้นเราลองมะม่วงสีแดงอันนึงเอ้ยแต่โอ้โห
เหมือน
เดี๋ยว
ในการ์ตูนอ่ะเคยเห็นไหม
เดี๋ยวเฮ้ยลูกหนึ่งราคาโคตรแพงทุกคน
โอ้
เฮ้ย เฮ้ย 1,700 ทุกคน
เกือบไม่ได้ดูราคาแล้วนะ
เกือบจะหยิบใส่ตะกร้าแล้วเมื่อกี้ 1,700 เนี่ยเอาไปหาร4ประมาณเท่าไหร่วะ ประมาณ350อะลูกนึงเนี่ย
300 600
ประมาณ300อะ 300กว่าทุกคนลูกนึงเนี่ย
300
ตายตาย
เอาปะ
ไม่เอา
เฮ้ยลองดิเรามาถึงนี่แล้ว เพื่อคนดูต้องกดไลค์กดแชร์คลิปนี้นะฮะ เพื่อจะซื้อ <laughs> มะม่วงลูกนี้ทุกคนนะ
เออ
มะม่วงสีแดงลูกละ300กว่าบาทลูกนะลูกละนะไม่ใช่แบบกิโลละ ลูกหนึ่งโอเคงั้นเราเอาเดี๋ยวจะกินให้ทุกคนดูนะรีวิวมะม่วงสีแดงที่ญี่ปุ่น
มะเขือเทศเหรอ
นี่อ่ะ อันนี้ก็ใช่รู้ได้ไง
มะเขือเทศเหรอ
ใช่นึกว่าองุ่นใช่ไหม
โตมาโต
เอออาจจะเมื่อกี้อ๋อเอ้
เอ๊ะ
เอ้ย
ยไปยึดอ่ะตัวมาตัวออกแล้ว
ฉลาดฉลาดฉลาดเนี่ยเมื่อกี้เติมมาเตอะเพราะว่าเมื่อกี้ปุ๊สอนได้ไง
เออ
องุ่น โอ้ องุ่นเนี่ยประมาณ500นะหนึ่งกล่องเนี่ย อันนี้คืออะไรเนี่ยเคยเห็นปะ
อ๋อไอ้ต้นหอมไหม
ต้นหอมเหรอ ต้นหอมญี่ปุ่นเหรอ
ใช่ต้นหอมญี่ปุ่น
อันนี้แม่ผมชอบซื้อมาก เป็นเห็ดเข็มนะครับ
ครับ
ที่นี่เนี่ย106ต่อ1อันก็ประมาณ25 บาทนะ
20 บาท
นี่มาคนนี้ นี่ดู โอ้นี่ นี่เหมือนกับของเล่นทุกคนแต่มันคือของจริงนะ เขาเรียกว่าพริก
ปาปริก้า
ที่นี่เรียกว่าปาปริก้า
ใช่ปาปริก้า
ถ้าชื่อที่ไทยนี้ พริกหวานนะ
พริกหวานพริกหยวกสักอย่าง
พริกหยวกพริกหยวก
พริกหยวกพริกหยวก
อันยาวเปล่าสีเขียวอ่ะ
อ๋อเหรอ
ไม่แน่ใจใครรู้ก็คอมเมนต์บอกแล้วกันนะใช่
ใช่
เออ
ที่นี่มีไข่ไก่ปะ
นี่
แพงปะ
ก็แพงอยู่นะไข่ไก่ที่นี่ก็ค่อนข้างแพงแต่ความพิเศษของมันก็คือ สามารถกินสดๆได้เพราะเป็นไข่สะอาด
กินสดๆแบบไม่ต้องทอดเหรอ
ใช่
นี่ไงแผงหนึ่งประมาณ10ลูกนะ70-80 บาทมั้ง
อืมใช่ไหม
เอ้า อ๋อ
ก็ถือว่าแพงนะเพราะบ้านเราอ่ะ
นิดหน่อยบ้านเรา
บ้านเรา100 บาทก็คือ
เบอร์ใหญ่
มันแบบหลายลูกเลยก็โอเคนะแต่ว่าเขาบอกว่าอันนี้สารตรงที่ว่าสามารถกินแบบดิบๆ
เออ
ใช่กินดิบได้
ได้ ต่อก็กินได้เลย
ใช่ปอกเข้าปาก
แล้วมันอร่อยเหรอวะ
อะไรคนกินได้ก็กินแต่คนกินไม่ได้
แล้ว กินได้ปะ
ก็พอกินได้
เดี๋ยวไว้ทำคลิปนะถ้าอยากดูก็รอติดตามแล้วกันนะเดี๋ยวเรามาต่อแถวจ่ายตังค์กันก่อนเดี๋ยวอันนี้เราค่อยเอาแล้วกัน
อ่ะนี่ไง
はい。1円入れるね。
เราเอาประมาณ 4-5 อย่างนะทั้งหมดเท่าไหร่ปุ๊
2,651 เยน
2,651 เยน
น่าจะประมาณ500กว่าบาท
ใช่
เออ500กว่าบาทอ่ะได้จุด
สแกน this one
はい、1
โอเค
ありがとね。
はい、ありがとうございます。โอเคเรียบร้อยครับทุกคน
気をつけて。
はい。
ก็ผลไม้ที่เราซื้อมาเนี่ยเราก็จะกลับไปกินที่พักแล้วกันนะเพราะจะกินที่นี่มันก็ยังไงยังไงอยู่เนาะเราก็เลย ค่อยเป็นคลิปหน้าแล้วกันนะเดี๋ยวผมถ่ายแยกไว้นะก็รอติดตามแล้วกันสำหรับวันนี้ บ๊ายบายครับทุกคน